สวัสดีครับ บริษัท agate Optical สำหรับรีวิววันนี้ผมจะมาแนะนำเลนส์ที่บางที่สุดในโลก ถ้าคุณเป็นคนสายตาสั้นเยอะ เลือกแว่นแล้วเลนส์มันหนา มันเทอะทะ มันดูไม่สวยเลย ตาเหลือจิ๊ดเดียวเหมือนเม็ด เหมือนเม็ดถั่ว ก็ต้องดูคลิปนี้ให้เข้าใจนะ ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้สามารถจะทำให้เลนส์บางได้ถึงขั้นนั้นครับ บางที่สุดในโลกทำได้จริง โดยตัวอย่างผมก็จะมีเป็นเลนส์สองคู่นะ โดยตัวหนึ่งเป็นเลนส์ค่าสายตาลบแปดร้อยอ่ะให้ดู แตะได้ไหม พอเห็นไหมเนี่ย เนี่ย แล้วก็ดูตรงนี้เป็น index หนึ่งจุดห้า ค่าสายตาลบแปดร้อย กับอีกอันหนึ่ง หนึ่งจุดห้าหก ค่าสายตาลบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เห็นไหมอ่ะ อันหนึ่งก็จะเป็นย่อบางที่มากกว่า แต่คุณมาดูตัวอย่างเลนส์ครับ อันนี้ลบแปดร้อย อันนี้ลบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ย่อบางหนึ่ง step เลย อันนี้ไม่ย่อเลย มันเป็นไปได้ยังไง อ่ะ ดูสิ มันเป็นไปได้ยังไง อ่ะฮะ มันก็คือเทคโนโลยีของเลนส์นะ เลนส์ agate ก็จะมีดีไซน์ของเลนส์หนึ่ง เลนส์ใช้เลนส์ชั้นเดียวอ่ะ เราเรียกว่าเลนส์ชั้นเดียวนะ ก็คือมีหนึ่งสายตา สำหรับวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุที่ต้องการค่าสายตามองไกลหรือมองใกล้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ มันก็คือเลนส์ชั้นเดียว มันเป็นเทคโนโลยีดิจิตอลเลนส์แล้ว ทำให้ศักยภาพของการมองเห็นนั้นมันเต็มใบมากขึ้น ปกติเลนส์บริเวณที่คุณจะสามารถมองได้ชัดสุดคือแค่บริเวณตรงกลางๆเท่านั้นเอง แต่พอเป็นเทคโนโลยีนี้คุณก็จะมองได้ขนาดสักประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตร ทั่วทั้งชิ้นเลนส์แล้วมันชัดเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะใช้หางตามองขอบเลนส์ก็ตาม แต่ถ้าเป็นเลนส์แบบสำเร็จรูปที่คุณซื้อกันราคาไม่แพง พวกนี้ก็จะเป็นระบบแม่พิมพ์ความชัดมันก็จะมีอยู่แค่บริเวณกลางๆหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเองนะ ทีนี้มันบางกว่าขนาดนี้ได้เพราะอะไร เพราะว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนนะ ส่วนที่เป็น optical zone ก็คือส่วนที่ให้ภาพชัดที่สุด จะอยู่บริเวณโซนกลาง ส่วนที่เป็นส่วน blending นะ สากลเขาจะเรียกว่าส่วนนี้ว่า blending มันคือส่วนที่ทำให้การประกอบของเลนส์ตัวเนี้ยมันสามารถยัดเข้าไปในแว่นใดๆได้นั่นเอง โดยส่วน blending เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานมันได้ แลกกับอะไรครับ แลกกับการทำให้มันบางมากกว่าปกตินั่นเอง ใช่ มันบางกันเยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเทคโนโลยีนี้ แล้วเราอยากได้บางพิเศษเราก็แจ้งทางบริษัท agate ว่าอยากได้บางพิเศษหรือ Lenticular Option นะ หน้าตาของมันก็จะทำให้บางได้แบบนี้ โดย Option นี้สามารถเลือกตั้งแต่ขนาด สามสิบห้า จนถึง ห้าสิบ ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า สามสิบห้า คือส่วนที่มันชัดที่สุดที่สามารถใช้ได้ จนถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร ถึงขนาดที่มันสามารถใช้งานได้ ส่วนที่เหลือก็คือจะใช้งานไม่ได้ นี่คือข้อเสียของมัน ในขณะที่เลนส์ที่ไม่ได้ทำแบบนี้ มันก็จะไม่มีส่วน blending แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนค่าสายตาเยอะๆ เขามองเฉียงไปข้างๆ เขาจะชัดนะ เขาไม่ชัด คนที่มีปัญหาสายตาสั้นเยอะจะรู้ดีว่ามันไม่ชัด แต่การที่คุณรู้เรื่องนี้แล้วว่า อ๋อ มันทำให้เลนส์บางขึ้นได้จาก option นี้ ข้อเสียมันก็มีก็คือส่วนที่มันใช้งานไม่ได้ มันก็มี ส่วนที่ใช้งานได้ มันก็มี ถูกไหม เราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าการทำให้ option นี้มันสำเร็จมันมีขั้นตอนแบบไหนบ้าง หนึ่งเลยก็คือคุณต้องมีช่างร้านแว่นตาเนี่ยที่มีทักษะที่ดีเยี่ยม ผมว่าอันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุด ช่างผู้ชำนาญการนะ ไม่ใช่นักขาย no ต้องเป็นช่างผู้ชำนาญการ ส่วนที่สองครับ คุณต้องรู้จักระบบขนาดของแว่นและเลนส์ร่วมกันนะ อันนี้คือข้อสอง แปลว่าเขาต้องมีความสามารถ ช่างแว่นคนนั้นต้องมีความสามารถในการคำนวณความหนาของเลนส์และก็ขนาดกรอบแว่นร่วมด้วยนะ ก็จะทำให้วิธีการทำเทคโนโลยีเนี้ยมันประสิทธิภาพสูงที่สุด และส่วนที่สามนั่นก็คือการวัดสรีระบุคคลนะ นอกจากเรามีค่าสายตาแล้วเนี่ยก็ต้องวัดสรีระบุคคล ว่าแว่นตัวนี้เขาใส่แล้วเนี่ยมีสรีระแบบไหน สูงต่ำตกและปรับแว่นได้ไหม วัดสัดส่วนพารามิเตอร์ที่จะเอาไปทำขั้นตอนการขัดพิเศษได้ไหม ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่กันสามข้อ จำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีให้ครบ ทีนี้เราก็จะมาเกริ่นไกด์ง่ายๆแล้วกันว่าขั้นตอนมันมีอะไรบ้าง โดยอุปกรณ์ที่คุณจะต้องมีก็คืออ่ะแว่น ไม้บรรทัด อ่ะไม่ต้องใช้สมอง เครื่องคิดเลขอันนึงแล้วกัน ขั้นที่หนึ่งคุณรู้แล้วว่าช่างแว่นมีทักษะเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงหรือเปล่าก่อนนะ เพราะว่าเขาต้องใช้ขั้นตอนนั่นแหละ ขั้นตอนนี้มีชื่อว่าการวัดขนาดขั้นต่ำของเลนส์ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วถ้าเราเลือกกรอบแว่นใหญ่เลนส์ก็จะหนาต่อให้คุณย่อบางเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เราก็ต้องคุมที่ขนาดกรอบแว่นก่อน อ่า ผมก็จะเริ่มสมมติอันนี้เป็นแว่นตัวอย่าง เราก็วัดความกว้างของมัน แว่นตัวนี้ได้กว้าง สี่สิบหก สะพานจมูก ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ทะแยง สี่สิบแปด สี่สิบหก บวก สี่สิบแปด บวกด้วย ยี่สิบเอ็ด พี ดี ผมเป็นคน พี ดี หกสิบหก นะ ลบด้วย หกสิบหก แปลว่าตัวนี้วงเลนขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ตัวเลขยิ่งน้อย แปลว่าเลนส์ที่ทำออกมาก็จะยิ่งบางวิธีการเป็นแบบนี้ จำอันนี้ไว้นะ อันนี้คือแว่นที่ทำออกมาแล้วจะมีขนาดวงเลนส์ สี่สิบเก้า ทีนี้ผมเปลี่ยนอันใหม่ เลือกแว่นตัวใหม่มา ทำเหมือนเดิม วัดความกว้าง แว่นตัวนี้กว้าง ห้าสิบเอ็ด ทะแยง ห้าสิบสอง สะพาน สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด บวก ห้าสิบสอง บวก สิบเก้า ลบด้วย พี ดี ของผม หกสิบหก ตัวนี้มีขนาดวงเลน ห้าสิบหก เมื่อกี้นี้ สี่สิบเก้า อันนี้ ห้าสิบหก แสดงว่าถ้าคุณทำเลนใส่แว่นตัวนี้ เลนจะหนากว่า อันนี้คือเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องย่อบางนะ เอาเรื่อง เอาเลนตัวค่าสายตาเนี้ย เอาไปใส่แว่นตัวใดๆอ่ะ ไอเนี้ยจะหนากว่าแว่นตัวนี้ ต่อ เอาแว่นกันแดดเลยเพราะมันใหญ่ดี อันนี้เป็นแว่นแบบที่สาม วัดความกว้างเหมือนเดิม ขนาดกว้าง ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด สะพานจมูก สิบแปด ห้าสิบห้า บวก ห้าสิบเจ็ด บวกด้วย สิบแปด ลบด้วย พี ดี ของผม อันนี้ต้องใช้ขนาดวงเลน หกสิบสี่ แปลว่าอันนี้ทำออกมาแล้วเลนจะหนาที่สุด คุณก็จะได้และแว่นสามอัน อันนี้ สี่สิบเก้า ตัวเลขน้อยสุดคือทำให้เลนบาง อันนี้ ห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบสี่ ถ้าคุณเลือกแว่นไซส์ใหญ่ และคุณไปทำ option นี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะเจอปัญหา ไอ้ส่วนที่เป็น blending หรือส่วนใช้ไม่ได้เนี่ย มันจะอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลย เพราะว่าคุณเลือกแว่นใหญ่ ข้อเสียของมันก็คือไอ้ตรงส่วน blending เนี่ย มันควรจะมีพื้นที่น้อยในบริเวณของตัวกรอบแว่น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีช่างที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะ แล้วสามารถรู้ว่าแว่นตัวไหนเนี่ยทำเลนส์ออกมาได้บางมากกว่า อย่างเงี้ยแว่นสามตัว ตัวนี้ชนะเลิศ อ่ะ ก็สามารถทำใส่ตัวนี้ได้ ต่อจากนั้นปุ๊บ เขาก็ต้องวัดพารามิเตอร์ส่วนบุคคล อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมจะ blank ข้ามไป มันจะฟังยากสำหรับผู้บริโภคนิดนึง ก็เอาเป็นว่ามันคือวัดระยะห่างตาวัดมุมเทแว่นวัดโค้งแว่นวัดตำแหน่งประกอบ พี ดี สูง พี ดี High ทั้งสองส่วนเนี่ยรวมกันแล้วก็ขยำใส่ไปในค่าสายตาของคุณก็จะสามารถทำให้เลนส์ตัวนี้ออกมาได้ perfect มากยิ่งขึ้น ส่วนสุดท้ายอย่างที่ผมบอกว่า option นี้มันจะมีให้เลือกไซส์ตั้งแต่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ไอ้ไซส์เนี้ยคือพื้นที่ใช้งานดีที่สุดของมันนะมีตั้งแต่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ถ้าคุณเลือก ห้าสิบ ก็คือหนาสุด แต่ส่วน blending ก็จะมีมารบกวนน้อย แต่ถ้าคุณเลือก สามสิบห้า มันก็คือบางสุด ส่วน blending ก็จะมีเยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือก สามสิบห้า มันก็ควรจะต้องอยู่ในกรอบแว่นที่ขนาดเล็กๆด้วยนะ แต่อย่าลืมว่าการที่มันมีเต็มวงเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาคนสายตาสั้นเยอะๆมองอ่ะ ไอ้ข้างๆมันจะเห็นชัดนะ มันไม่ชัดนะ จริงไหม ถ้าใครมีสายตาสั้นเยอะแล้วฟังคลิปนี้อยู่ พิมพ์มาบอกหน่อยว่า จริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราก็เลยยอมสละบางส่วนเพื่อไปเติมบางส่วนนั่นเองครับ อย่าลืมว่าการเลือก option นี้ไม่ใช่ว่ากรอบใหญ่ยังไงก็ได้ แล้วคุณก็คิดว่าคุณจะใส่หรือยัดอะไรก็ได้ เพราะนั่นคือนักขาย แต่ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เราก็กำลังจะเอาเทคโนโลยีนี้ merge หรือให้ไปเข้ากับกรอบแว่นที่มันดีที่สุดในการทำ option นี้ ส่วน option นี้ อันนี้ลบแปดร้อยไม่ย่อเลย อันนี้ลบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าย่อหนึ่ง step ก็คิดเอาละกันว่าคุณอยากได้แบบไหน สำหรับผู้ที่อยากจะเลือก option นี้ คุณต้องยอมรับสิ่งที่คุณจะสูญเสียเพื่อได้สิ่งที่ต้องการมา นี่คือข้อสำคัญ ส่วนที่สองครับ นั่นก็คือค่าสายตาที่ผมแนะนำสำหรับคนที่จะทำ option นี้ กรณีสายตาสั้นควรจะสัก เจ็ดร้อย ขึ้นเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่เขาพอรับได้ เพราะคนสายตาสั้น เจ็ดร้อย เนี่ย ส่วนใหญ่เขามองข้างๆเขาไม่ชัดอยู่แล้วนะเขาเฉียงนิดเดียวเขาก็เนี่ย อย่างผมมองตรงผมเฉียงหน้านิดเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชัดแล้วครับ ก็จะเริ่มเหมาะกับ option นี้ ส่วนค่าสายตาบวกสักบวก ห้าร้อย ขึ้นเนี่ย ก็แนะนำว่าควรจะทำ option นี้ได้เลยนะ ส่วนน้อยกว่านี้ก็ควรจะต้องคุยและให้ข้อมูลกับผู้บริโภคให้ครบ ให้เขามีส่วนในการตัดสินใจร่วม อย่าเชียวนะที่จะไปพยายามตัดสินใจแทนเขา อย่าดูถูกผู้บริโภคครับ เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคฉลาดมาก สำหรับร้านแว่นครับที่อยากจะ training วิธีการทำ option นี้ ใครที่ฟังถึงตอนนี้นะ อยากจะ training option นี้เป็นสัมมนาออนไลน์นะครับ ก็จะเปิดให้ลงสมัครนะ ก็จะมีจำนวนจำกัด เพราะว่ามันจะเป็นการจับหัดให้ลองทำเนี่ย อย่างที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้ ให้ลองเป็นเคสคล้ายๆกับสถานการณ์จริงขึ้นมา คุณจะได้รู้ขั้นตอนการเลือกแว่นให้ถูกต้อง รู้ว่าควรจะเลือกขนาดไซส์ไหน และ option นี้เหมาะกับค่าสายตาเท่าใด แล้วคุณก็จะขายได้อย่างไม่มีปัญหา ก็สามารถติดต่อตรงผ่านเพจ agate หรือ ไลน์ agate หรือใต้คลิปนี้นะ พิมพ์เข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจัดกลุ่มมาสัมมนาออนไลน์เกี่ยวกับหัวข้อนี้กันครับ บ๊ายบาย